แหกปากไปเลย มันมีแม่คนไหนบ้างไหม ที่ขายลูกกระตาลูกสาวของตัวเองเพื่อไปใช้หนี้พนันมันมีแม่คนไหนทำกับลูกตัวเองแบบนี้บ้างไหม
เดี๋ยวคือ คือพี่งงไปหมดแล้วอ่ะ ไหน ไมค์เคยบอกว่า ไอ้ตุ๊กตาเนี่ยไมค์เป็นมาตั้งแต่เกิดไงบอกมาตั้งแต่เกิด นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย ป้า ป้าป้าเอาลูกตาของลูกสาวไปขายจริงเหรอ
ใช่ ฉันไม่ได้ขายเอง ทำไมอ่ะ ฉันเป็นแม่แกไง ทุกส่วนในร่างกายของแกฉันจะทำอะไรก็ได้เพราะฉันเป็นแม่แก อย่าไปเดินเล่ร่อนข้างใน เรื่องของนะแล้วยังไงอ่ะ ความจริงมันก็คือความจริง ฉันขายฉันก็บอกว่าขาย ฉันไม่พูดมันก็พูดแล้วอ่ะ แม่เคยรู้บ้างไหม ว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาจนไมโตมาจนถึงทุกวันเนี้ย ไมต้องเหนื่อยต้องทุกข์ทรมานต้องลำบากขนาดไหนกับสายตาคนอื่นที่เขามองไมว่าไมแปลกประหลาดไมไม่ปกติไมไม่มีลูกตาเหมือนคนอื่นเขาอะ แม่รู้ไหมว่าไมลำบากขนาดไหนอะ แล้วยังไงอ่ะ ถ้าฉันไม่ขายล่ะจะให้ทำยังไงต้องรีบมาตามล่าฉันอยู่หรือว่าแกอยากให้ฉันตายงั้นเหรอฮะ พี่ไม้ ถือว่านัดขอแล้วนะมันไม่มีที่ไปอ่ะนัทกับแม่ไม่มีที่ไปแล้วจริงๆแถมไม่มีที่อยู่แล้วอ่ะให้นัทกับแม่อยู่แล้วนะพี่นะ รหัสขวาส่งผ่าน รหัสซ้ายส่งผิด นางสงกรานต์ปีพุทธศักราชสองพันห้า
มาถ่าย นี่ ถ้าเป็นสีแดง อยู่ไม่ได้ถ่าย เข้าใจยัง
ไม่เข้าใจ
เข้าใจยังไอ้ตัวแสบ
ไม่เข้าใจ
เป็นไงลูกเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยเหรอโอ้น่าสงสารเนาะ
คือเขาบอกว่าถ้า
น่าสงสารเนาะเหนื่อยนักเลยเดินทาง
อืมได้กินข้าวน้อยมากเลยค่ะ
โอ้ได้กินข้าวน้อยมากเลยขนมเยอะแยะ <laughs> กินข้าวน้อยมากแต่ขนมเยอะแยะ คิดถึง
พ่อจะคิดถึงอะไรคะน้องอยู่นี่
คิดถึงน้องจังเออ
น้องอยู่นี่ค่ะ
เอาล่ะ โอ้เห็นเงียบไปนานเห็นหลับปุยปุยไปนานไง ไม่ได้ยินเสียงจ้าแจ้จ้าแจ้ นี่นะครับผม
ว่าเวลาที่คนเราเปลี่ยน
ชีวิตในการเดินทาง ก็จะประมาณนี้แหละ อยู่กับนาง มองนาง
คือใหม่คือเราอ่ะจะเหมือนเด็กเกิด
นางนางก็จะ จอกจอกแจ๊กแจ๊กของนางไปทำอะไรลูก
กินข้าวค่ะ
กินข้าวดูกินข้าวบนรถพ่อต้องขับรถนิ่มๆด้วยนะ เวลาน้องกินข้าว <laughs> อร่อยไหมล่ะ
อร่อยค่ะ
เอ้ย ชีวิตคือการเดินทาง วันนี้จะไปถึงปู่ถึงย่าให้ได้ใช่ไหม ตั้งใจไว้แล้วใช่ไหม อีกชั่วโมงหนึ่งจะถึงปู่ถึงย่าไหมเนี่ย
ถึงค่ะ
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกเลยลูก เนาะ เหมือนฝนจะตก วันนี้มีเมนูอะไรให้พ่อกินนะ ทำเมนูอะไรให้พ่อกิน
ไข่ข้นค่ะ
ฮะ
ข้าวไข่ข้นนะคะ
ไข่ข้น
พ่อรู้จักไหมคะ
เป็นยังไงอะ
เดี๋ยวพ่อก็รู้ค่ะแต่มันก็ถ้าน้องทำแบบแล้วถ้าพ่อกวนมากค่ะมันก็จะกลายเป็นไข่เละค่ะ
ไข่ไข่เละ ให้พ่อกินไข่เละอะนะ
ได้ค่ะสับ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 
มีมีอะไรมั่งอะส่วนผสม
ก็มีไข่ค่ะ
มีไข่แล้วก็อะไร
แล้วก็รสดีค่ะ
รสดี
ค่ะ
แล้วก็อะไรอีก
แล้วก็กระทะแล้วก็ถ่าน
แล้วก็กระทะแล้วก็ถาด
แล้วก็ตะหลิวค่ะ
แล้วก็ตะหลิว
ค่ะแค่นี้นะคะ
ใส่น้ำมันไหม
ใช่ค่ะลืมบอกเลย
อ๋อ ไม่ไม่ไม่แม่ทำไข่เจียวให้พ่อกินล่ะ
ไม่เอา
ไม่เอา เอา
พ่อไข่เจียวพ่อกินบ่อยแล้วไหมคะ
อ๋อ ถ้าจะอย่างไงก็ต้องใส่แต่น้ำก็พอสิ
คะ
ใส่แต่น้ำ
ใส่แต่น้ำทำไมอะคะ
อ้าวไม่ต้องใส่น้ำมันไงลูก เพื่อสุขภาพ
ซึ่งมันจะทำให้เราอะ
ใส่น้ำไง โอเคปะ
ไม่โอเค
ฮะ
ไม่โอเคค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่
มันไม่ต้องใส่น้ำมันไง
ไม่ค่ะต้องใส่น้ำ
โอ้ย
ไม่ใส่ ไม่ใส่น้ำ
ใส่น้ำก็พอ
ไม่ค่ะ มันก็อาจจะเละได้นะคะ
อาจจะเละได้นะ
เพราะว่าข้างบนนะคะมันจะเป็นไข่เหมือนไม่สุก
อ๋อ มันก็จะอร่อย มันเหมือนกับไข่ลวกไงลูก ใส่ต้นหอมผักชีมั้งปะ
ไม่ค่ะถ้าพ่อพ่ออยากเอาอะไรใส่ล่ะคะ
เอาน้องอ้อใส่เลย
<laughs>
ได้ปะ
ไม่ได้ค่ะพ่อจะเอาไส้กรอกใส่ไหมล่ะคะ
ฮะ
เอาไส้กรอกใส่ไหมล่ะคะ
ก็ได้นะ หมดยัง หมดยังไส้กรอก
เอาแบบ คะ
หมดยังไส้กรอก
ไม่
ฝนตก เออ
จบตั้งนานแล้วค่ะ
เออ เออ บ้านเลยง่วงละ ฝนตก ง่วงละ นี่ครับฝนตกฟ้าครึ้มฝนตกตามทาง นะ
มากกว่าปกติ มันจริงๆก็เปลี่ยนมานานแล้วนะประมาณสองสามปีแต่ว่าคือช่วงที่เปลี่ยนแรกๆอ่ะก็คือจะเห็นผีก็บ่อยแหละอ่ะแต่ว่าเหมือนตอนนั้นก็ยังเด็กอยู่ก็เลยแบบไม่เข้าใจว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นมันคืออะไร
ก็ฝนตกบรรยากาศโอ้ นะครับอันนี้เราก็เดินทางไปเรื่อยเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะ ก็นี่แหละครับ ชีวิตในการเดินทางพ่อลูก เหนื่อยไหมจ๊ะคุณนาย
อ่ะชื่อเรื่องชื่อแรกนะคะ
ไม่เหนื่อย
ฮะ
บอกเลยว่า
ไม่เหนื่อยค่ะกินทั้งวัน
ขอตั้งชื่อว่า
ไม่เหนื่อยกินทั้งวัน
ความฝันที่กลายเป็นจริงค่ะ
เออ ถึงหัวพ่อเออ
ก็คือเรื่องเนี้ย
นี่แหละครับชีวิตชีวิตบนรถ
ว่ามันเป็นการเจอผีที่ยาวนานมากแล้วก็ไม่ได้เจอ
<coughs> นางอยากกินนางก็กินจำจำจำ
เจอมาตั้งแต่ประมาณ
คือด้านหน้านี้นะด้านหน้าในบริเวณนี้เดี๋ยวถ่ายให้ดู
ได้ ตอนนั้นอะอายุประมาณ
คือ
ห้าซึ่ง
จะให้รู้ว่า
ว่าหนูอะย้ายไปอยู่บ้านก็คืออยู่เขาใหญ่แล้วอีบ้านหลังเนี้ยต้องบอก
จะให้รู้ว่า มีแต่ของกิน
ข้างล่างอีกข้าง
location
โอ
ล่างเต็ม
้ย
มันไม่ใช่บ้านของ
มีแต่ของกิน
เราไปอาศัยเขาอยู่อะ
เต็มเลย
ก็จะเป็นบ้านแยกข้างนอก
ชีวิตของน้องต้นอ้อน่าสงสารมาก
รอบบ้านและอีหลัง
จะกินยังไงให้หมดก็ไม่รู้นะ
เปิดหน้าต่างไปคือเจอบ้านร้างเลย
ของกินนางเต็ม
คือเรากลัวบ้านหลังนี้มากแต่ว่าด้วยความที่เราต้องอยู่เราก็เลยเหมือนแบบอ่ะเราก็ต้องอยู่แล้วเนาะเรื่อง
ในความที่
ว่าหนูอะชอบ
ในความที่ตู้กลัวลูกสาวอด
ก็คือจะชอบไปเล่นกับ
ในความที่กลัวลูกสาวอด
ภาษาเด็กอะไปเล่นรองเท้าส้นสูงไปเดินแบบอะไรกันเนี่ย
ครับ ก็ มาตลอดทาง
วันหนึ่งที่เราอะรู้สึก
แวะตรงไหนก็ซื้อตรงนั้นครับผม
ไม่
ณ ตอนนี้นะ ของกินเต็มรถ นะ เพราะกลัวลูกสาวอด แล้วเนี่ยก็ประมาณนี้แหละ นางตื่นขึ้นมานางหิวนางก็กิน ชีวิตการเดินทางก็อย่างนี้แหละครับผมเนาะ ก็ ตอนไปส่งนั่งเครื่องไปส่งดีกว่านะ
อ่าไม่เอาขับรถสิคะ
ทำไมอ่ะ
เออสบายกว่า
สบายกว่าล่ะ
ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้สิคะแต่น้องรู้สึกว่ามันสบายกว่า
พ่อรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยสบายกระเป๋าเท่าไหร่นะ
สบายสิคะทำไมพ่อไม่สบายกระเป๋าคะพ่อใส่หินไว้เหรอ
มันก็จะเมาเซเว่นตลอดทาง
ไม่เหงานะ
ขากลับไม่นั่งเครื่องเลยหรอก นั่งเครื่องบินคือปุ๊บชั่วโมงเดียวถึงเลย รีบเอาไปส่งบ้านเลย
อืม
เอ้ยคิดกัน
นั่งเครื่องก็ได้ค่ะแต่เอาตังค์พ่อมาค่ะเดี๋ยวน้องไปซื้อเอง
โอ้โห จะเสียเอ้ย โน่นแหละ ขากลับนี่ก็ นั่นแหละวันที่สิบห้าพฤษภาถึง โอเคป่ะ น้องอ้อบอกว่าอยากขับรถกลับไง พ่อก็จะไปตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภา จนถึงสิบห้าพฤษภา
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวน้องต้องไปรับ เออไอ้นี่ค่ะค่าเครื่องแบบ
โอ้ยก็ไม่เป็นไร
ไม่ค่ะ น้องจะนั่งเครื่องบินแต่อ๋อก็ให้เอาตังค์พ่อมาไงคะ
เออ อ๋อจะเสร็จอ่ะแล้วบัตรประชาชนเอามาปะล่ะ
ไม่เอามา
นาน โอเคครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้แหละการเดินทาง เนาะ ก็จะประมาณนี้แหละครับผมเดินทางกับลูกสาวสองคน พ่อลูกเดินทาง นะครับผมชีวิตนักเดินทางนะครับผมเนาะ นี่แหละจะประมาณนี้แหละครับผมเดินทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่ง ค่ำไหนนอนนั่นคืนนี้จะถึงบ้านตาทนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ไปเร็วๆค่ะไปเร็วๆน้องจะวิ่งเร็ว
อ่าโอเคครับอีกเจ็ดสิบเก้ากิโลนะครับเจ็ดสิบเก้ากิโลถึงอุดรนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ